สวัสดีค่ะ พบกับช่องน่านนะคะ น่านก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องใหม่พบกับประโยชน์ของดาเมียนา มีถิ่นกำเนิดในภาคใต้ของสหรัฐอเมริกานะคะ ข้อมูลจาก เอช ดี สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ ดาเมียนาเป็นไม้พุ่มที่พบในอเมริกาใต้ อเมริกากลาง และทางแถบแคริบเบียนนะคะ ใบและหน่อของต้นไม้ชนิดนี้ถูกใช้ทำยานะคะ ประโยชน์หรือสรรพคุณของดาเมียนาก็คือ ใช้เพื่อรักษาภาวะไม่สบายท้องต่างๆ เช่น อาหารไม่ย่อย ท้องร่วง ท้องผูก และยังใช้รักษาอาการจากการหมดประจำเดือน และอาการก่อนมีประจำเดือนได้อีกด้วยนะคะ กระนั้นข้อมูลของฤทธิ์ต้นไม้ชนิดนี้ กับภาวะเหล่านี้ก็ยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อยู่น้อยมากนะคะ ผลข้างเคียงและความปลอดภัยของดาเมียนาก็คือ การรับประทานในปริมาณที่ใช้กันทางการแพทย์ ถูกจัดว่าอาจจะปลอดภัย แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงร้ายแรงเกิดขึ้นได้ มีรายงานที่ว่าการทานสารสกัดจากดาเมียนา สองร้อย กรัม อาจทำให้เกิดอาการชักและอาการอื่นๆ คล้ายกับโรคพิษสุนัขบ้าเลยนะคะ และข้อควรระวังเป็นพิเศษก็คือ สตรีมีครรภ์และแม่ที่ต้องให้นมบุตรควรเลี่ยงใช้พืชชนิดนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ การผ่าตัดเนื่องจากดาเมียนาอาจส่งผลต่อระบบกลูโคสในเลือดได้ จึงควรหยุดใช้ดาเมียนาก่อนเข้ารับการผ่าตัดอย่างน้อย สอง อาทิตย์นะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากการบอกกันหน่อยว่าท่านชอบดอกดาเมียนาหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปที่มีประโยชน์ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ